ต้องบอกงี้เรื่องนี้เสี่ยงกับการดราม่ามากนะแต่สิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะเอฟเฟกต์เนี้ยจะเกิดขึ้นเพียงระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีของการใช้ปากกาเท่านั้น
ฉีดไปก็ไม่ได้ผลอะไรไงล่ะ
ฉีดฟรี น้ำหนักตัวดีดกลับมามากกว่าเดิม สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผมสิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกันนี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกายช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้นและโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจักรินบุญลาเย้
ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Six Pack Project Podcast ในสถานที่แห่งนี้คือ Real Gym สาขา Safari นั่นเองอ่าเปลี่ยนที่ถ่ายบ้างจะได้บอกว่ามีอะไรหลากหลายให้คนดูได้ดูกันนะครับ
ใช่ วันนี้แบบว่าฝ้ายมีแบบว่าข้อสงสัยค่ะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เห็นแบบว่าในโซเชียลเนี่ยกำลังแบบเดือดมากเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของปากกาลดน้ำหนัก
ครับ ใช่มา อู้แรงนะเรื่องเนี้ย
คือแบบฝ้ายเห็นแบบคนมาอวดกันในโซเชียลเยอะมากว่าแบบเฮ้ยถ้าอยากผอมเหรอซื้อปากกามาจิ้มสิแบบแป๊บเดียวผอมเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกแบบมันเป็นทางลัดที่แบบค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าทุกคนโฆษณาว่าตอนนี้แบบว่าอย.ของเราก็ได้รับเออใช
อืม อืม ผ่านแล้วอ่าผ่านแล้วครับ
่อืม
คือต้องบอกงี้เรื่องนี้เสี่ยงกับการดราม่ามากนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามีคนใช้กันอย่างแพร่หลายมากแล้วเขาเห็นผลที่ดีมากในเรื่องของการลดไขมันจากการใช้ปากกาตัวนี้แหละ
อืม อืม
อืมแล้วก็เราก็เห็นว่ามีคนขายเยอะแยะมากมายไม่กลัวคนขายเขาจะมาว่าเราเหรอ
อันนี้คือชวนคุย
ชวนคุยนะชวนคุย
ชวนคุยว่าแบบเฮ้ยแบบมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าฝ้ายไปเห็นมาว่าแบบเฮ้ยมีคนแบบเขาบอกว่าเขาผอมได้จริงๆที่หุ่นเสียแบบเนี้ยเพราะว่าฉันแบบว่าจ่ายเงินแลกมาจ้ะอย่างเงี้ย
อ่าครับแต่ยังไงก็ตามในรายการ Six Pack Project Podcast ของเราเนี่ยนะครับก็พูดกันในธีมที่ว่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสครับผมอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เราศึกษามาแล้วก็เราตกตะกอนได้แล้วก็อยากที่จะมานำเสนอเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้อมูลของไอ้ปากกาลดน้ำหนักเนี่ยนะครับมันเจ๋งขนาดไหนแล้วมันมีดีอะไรแล้วมีอะไรที่เราควรต้องระวังบ้างอ่ะ
มาพูดเล่น อืม อ้าวเริ่มอย่างนี้เลยว่าปากกาลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆมันเหมาะกับใครกันแน่
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงในทางการแพทย์นะครับตอนที่เขาสร้างมันขึ้นมาเขาใช้ในการรักษาคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็เป็นโรคอ้วน
อืม
ที่ไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้แล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่จะอาจจะมีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการคิดค้นสร้างตัวของปากกาลดน้ำหนักนี้ขึ้นมาเพื่อทำการที่ให้คนพวกนี้ลดการกินลง
อ่า อืม
ควบคุมความหิวแล้วก็ทำให้ระดับของน้ำตาลในเลือดลดลงทำให้ความดันลดลงแล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวลดลงซึ่งในงานวิจัยก็ชี้ชัดไว้อย่างชัดเจนว่ามัน work จริงๆ
อ่า
อืมซึ่งตัวของคนไข้เนี่ยก็ happy มากๆกับการที่แบบเขาได้รับผลลัพธ์ตรงนี้ เงี้ย
แต่อันเนี้ยในเมื่อมันมีมานานแล้วทำไมมันถึงเพิ่งจะมาฮิตในเมืองไทยหรือว่าจริงๆเขาเคยฮิตแต่ว่าเราไม่เคยรู้อ่ะ
มันมีมานานแล้วครับแต่ว่าทีเนี้ยไอตัวของปากกาลดน้ำหนักน่ะมันถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งตอนเนี้ยหลักๆในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวหลักๆอ่า
อ่า อืม อ๋อมีหลายซีรีส์เหรอ
ใช่แต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเข้าสู่ตัวของซีรีส์ของปากกาลดน้ำหนักอยากให้ทุกคนรู้ก่อนว่าอีปากกาลดน้ำหนักเนี่ยสารที่อยู่ในนั้นอ่ะมันคืออะไร
อ่ะมันทำงานยังไงดีกว่า
อ่ามันทำงานไงคือหลักๆแล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่ว่าตัวของปากกาลดน้ำหนักครับมันทำให้เราไม่หิว
อืม
ทำให้เราอิ่มทำให้เรารู้สึกพึงพอใจไม่อยากจะกินอะไรเลยซึ่งเป็นเรื่องในฝันของคนที่แบบอยากจะลดไขมันใช่ปะบางคนคิดไปไกลเลยว่าแบบปากกาลดน้ำหนักคือเป็นตัวที่เร่งการเผาผลาญให้กับร่างกาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ให้อิ่มทิพย์เงี้ยเหรอ
ใช่มันคืออิ่มทิพย์ใช่มันคือการอิ่มทิพย์
<laughs> เออ
ตัวของปากกาลดน้ำหนักครับคือสารที่ชื่อว่า จี แอล พี วัน receptor agonist
อ่า
มันคือฮอร์โมน จี แอล พี วัน ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา
อืม
เพื่อไปกระตุ้นตัวของ receptor จี แอล พี วัน คือ receptor ที่เกี่ยวกับความอิ่มในร่างกายของเรานั่นเอง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคือถ้าฉีดตัวของปากกาตัวนี้เข้าไปแล้วปุ๊บเราจะรู้สึกอิ่ม อิ่มแบบอิ่มบ้าอิ่มบอคืออิ่มแบบอิ่มนานมากอะไรเงี้ย
เพราะว่าเห็นคนที่เขาใช้เขามารีวิวเขาบอกว่าเขากินแค่แบบสองคำเขาอิ่มแล้วเขาแบบเขากินต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยก็คือมันจริงใช่ไหม
อ่า ใช่ นั่นคือเป็นพลังของ จี แอล พีวัน
อืม
คือต้องบอกก่อนว่า จีแอล พี วัน อ่ะจะส่งสัญญาณไปที่สมองทำให้ตัวของสมองเนี่ยมันมีความพึงพอใจแล้วก็รู้สึกอิ่มยังไม่พอนะมันยังส่งสัญญาณไปที่ตัวของลำไส้ให้ลำไส้เนี่ยทำการเคลื่อนตัวของอาหารได้ช้าลงทำให้ตัวของอาหารเนี่ยมันค้างอยู่ในตัวของ
อืม
digestive system ของเรานานขึ้นมันเลยส่งผลทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานมาก
อืม
แล้วก็จะมีหลายเคสที่มันเป็น side effect เช่นเราจะรู้สึกอืดท้องแน่นท้องบางคนคือไม่ไหวคืออาเจียนอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือบอกเลยว่าเป็น side effect หลักๆที่คนมักเจอกันเพราะว่ามันเป็นตัวของเอฟเฟกที่อยู่ในลำไส้ของเรา
อ่า
อืมตรงนี้เนี่ยครับเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสารที่อยู่ในตัวของปากกา มันคือตัวของฮอร์โมน จี แอล พี วัน นี่เองทีนี้หลายคนจะถามว่าเอ้ยคุณคุณว่า จี แอล พี วัน
เหมือนเคยได้ยินมาก่อนในช่อง Six Pack Project นะ
ใช่ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าฮอร์โมน จี แอล พี วัน เนี่ยนะครับมันสามารถถูกกระตุ้นได้ผ่านการกินอาหารประเภทโปรตีน
อ่า
การทานโปรตีนครับจะช่วยส่งผลทำให้ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมน จี แอล พี วัน ออกมาอ่าไม่พอนะครับยังมีตัวอื่นอีกเช่นตัวของไขมันดีก็สามารถทำให้ จี แอล พี วัน ถูกหลั่งออกมาได้เช่นกัน
อืม
รวมไปถึงตัวของอาหารประเภทไฟเบอร์ต่างๆด้วยอาหารที่มีไฟเบอร์สูงเช่นพวก psyllium husk หรือว่าเป็นพวกข้าวโอ๊ตพวกนี้ก็ช่วยทำให้ตัวของ
อืม
จี แอล พี วัน มีการหลั่งออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะไปแตะตัวของปากกาลดน้ำหนักเราสามารถทานโปรตีนสูงได้เราสามารถทานตัวของไขมันดีแล้วก็เราสามารถที่จะทานพวกอาหารที่มีไฟเบอร์สูงๆได้
ไม่เอาดิก็ชอบทางลัดแล้วนะมันเดี๋ยวแคลเกินทำไงล่ะ
อ่าก็เข้าใจแต่ทีเนี้ยคือผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
เออ
คนถึงยังคงใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนักอยู่ ความต่างอยู่นี่คือ
อืม
ถ้าในระดับของฮอร์โมนจากการที่เรากินโปรตีนไขมันดีหรือว่าตัวของไฟเบอร์เนี่ย มันจะทำให้ตัวของ จี แอล พี วัน เนี่ยถูกหลั่งออกมาอยู่ที่ราวๆประมาณ สอง นาที
สองนาที
สองถึงสาม นาที
อ่า
อ่าก็คือทำให้เราอิ่มแล้วทำให้เราพึงพอใจแล้วใช่ปะ
อืม
แต่ว่าไปสักพักหนึ่งเราก็จะกลับมาหิวใหม่เนื่องจากว่าระดับน้ำตาลในเลือดมันตกลงแล้วก็ตัวของกระเพาะของเรามันว่างใช่ปะแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นตัวของ จี แอล พี วัน ที่เป็นตัวฉีดนะครับมันสามารถออกฤทธิ์ได้นานถึงเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
โคตรนานอิ่มแบบอิ่มอ่ะเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ็ดวันนี่หมายความว่าฉีดปุ๊บอิ่มไปอีกเจ็ดวันเงี้ยเหรอ
ใช่จะรู้สึกแบบอิ่มพึงพอใจไปเจ็ดวันเพราะว่าในงานวิจัยอ่ะคุณพบว่าพอเวลาที่เราฉีดตัวของปากกาลดน้ำหนักไปแล้วอ่ะเราจะมีการลดลงของการกินแคลอรี่อยู่ที่ราวๆแปดร้อยถึงพันกิโลแคลอรี่ต่อวันเลยนะมันทำให้เราแบบอิ่มขนาดนั้นใช่มันลงมาเยอะมากแล้วก็น้ำหนักคือ
ฮะ เดี๋ยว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 คือกินน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์
ใช่
อ๋อแจมแจม
กินน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์เออแต่ว่ามันก็โทษไม่ได้เนื่องจากว่าตัวของ
อ่า
จี แอล พี วัน ตัวเนี้ยมันไปกระตุ้นทำให้สมองมันมีความอิ่มมากๆจริงๆเราเลยกินไม่ได้
อ่า อืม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 
มีคนพยายามที่จะกินครับแต่ว่าก็อาเจียนออกมาเนื่องจากว่ามันรับไม่ไหว
โอเคเข้าใจละ
อ่าครับ ซึ่งตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยมันจะมีอยู่สามรุ่นหลักๆนะครับเอาเป็นรุ่นแรกก่อนนะครับเล่าให้ทุกคนฟังถึงแบบปูมหลังของแม่งก่อนตัวของปากกาลดน้ำหนักรุ่นแรกนะครับชื่อว่าไลลาคูไทอ่าก็คือจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักได้เนี่ยถ้าไปดูในงานวิจัยเจอว่าไลลาคูไทสามารถลดน้ำหนักให้เราได้เนี่ย ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์จากน้ำหนักเริ่มต้นอ่า
จากน้ำหนัก เริ่มต้นใช่ก็คือสมมติว่าน้ำหนักเราร้อยกิโลใช่ไหมอาจจะลดน้ำหนักลงมาได้ประมาณ ห้าถึงแปด กิโลกรัม
อ่า
โดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องของการคุมอาหารเพราะว่าตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยมันช่วยคุมความหิวให้เราอยู่แล้ว
อืม
อืมก็ถือว่าโอเค
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเออ
โอเคไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ทีนี้พอมาในรุ่นที่สองนะครับก็คือรุ่นที่ชื่อว่าเซมาคูไทเซมาคูไทเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับจะอยู่ที่ราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเริ่มต้น
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจ
เยอะนะเยอะนะเพราะว่า จากเดิมร้อยกิโลใช่ป่ะลดลงมาลงสิบห้ากิโลเออ
ลดลงสิบห้าโล แต่ก็ยังไม่ผอมอยู่ดีอ่ะ
ก็ยังไม่ผอมก็ยังไม่ได้ผอมอะไรนะครับ
เออ
แต่ว่าตัวล่าสุดนะครับผมที่แบบรุนแรงจริงๆแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆคือตัวที่ชื่อว่า tirzepatide อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์
tirzepatide เนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงมาได้เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักเริ่มต้น
รุนแรงมาก
ใช่อิ่มนานอิ่มยาวและลดน้ำหนักได้จริง
เดี๋ยวนะแล้วคือรุ่นที่เขาฮิตกันในปัจจุบันเนี้ยมันคือรุ่นล่าสุดปะ
รุ่นล่าสุดครับผม tirzepatide
โอ
อ่าแต่ก่อนหน้านี้จะเป็นตัวของ
้
semaglutide ที่เขาใช้กันเยอะๆ
อ๋
อ่าแต่ไม่บอกยี่ห้อนะว่ายี่ห้ออะไรนะครับคืออันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆมันมีรุ่นไหนบ้างเนาะนะครับ
อ อืม
ซึ่งถ้าเราไปดูในงานวิจัยเนี่ยพบว่าคนที่ใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามครับจะมีการลดลงของน้ำหนักตัวอย่างมีนัยยะสำคัญ แต่สิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะคือเอฟเฟกต์เนี้ยจะเกิดขึ้นเพียงระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีของการใช้ปากกาเท่านั้น
เดี๋ยวนะ คือกำลังสงสัยว่าที่บอกว่าน้ำหนักลดได้ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้คือต้องฉีดกี่เดือนกี่ปีอะ
ก็ฉีดติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ฮะ
หนึ่งปีครับ
ได้ข่าวว่ามันแพงไม่ใช่หรอ
นี่งานวิจัยมันทำการทดลองไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเออมันไม่ใช่ว่าแบบใช้เดือนเดียวแล้วมันจะลดแบบพรวดขนาดนั้นมันไม่ใช่นะเว้ยมันต้องอาศัยเวลาป่ะวะการลดไขมันใช่ปะ
ไม่แต่คนที่เขาออกมารีวิวกันเขาคือเขาก็ใช้กันแค่ประมาณแบบว่าเดือนแรกนี่คือเขาก็ลดลงเยอะแล้วนะ
ใช่เนื่องจากว่าเขาไม่กินด้วยไง
อ่า
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงลดได้เยอะมาก
อืมอืม
จากการที่เขาใช้ปากกาลดน้ำหนักกันอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนึง
อ่า อืม
ตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะใช้โดสเดิมแล้วจะสามารถลดได้ยาวๆนะ
อ่า
มันต้องมีการไล่โดสขึ้นไป ต้องมีการไต่โดสขึ้นไปเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็น liraglutide semaglutide หรือว่าตัวของ tirzepatide เนี่ยนะครับถ้าใช้โดสเริ่มต้นแล้วนะครับผมร่างกายจะมีการตอบสนองใช่ไหมแต่พอทำไปสักพักหนึ่งร่างกายมันจะดื้อเพราะฉะนั้นเขาจะมีการเพิ่มโดสขึ้นไปเพื่อให้ร่างกายมีการตอบสนองใหม่คือมีการอิ่มเพิ่มขึ้นใหม่
อย่างนี้
ทำให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างนี้คือถ้าไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องแบบสมมติเนี่ยไป เอฟ มาจากแบบออนไลน์แล้วก็แบบอุ๊ยเอามาปักเองอย่างเงี้ยแล้วก็มโนโดสเองอย่างเงี้ยได้ปะ
อ่า จริงๆอ่ะก็มีคนไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาใช้กับตัวเองเนี่ยก็เยอะแต่ว่าเขาเจอ side effect เยอะมาก
อ๋อ
side effect ที่เขาเจอเนี่ยคือผมเชื่อเลยว่าคนที่ดูอยู่นะครับน่าจะเคยมีเพื่อนที่ใช้ปากกาลดน้ำหนักแล้วเจอปัญหาเหล่านี้หนึ่งเลยคืออาการท้องอืด สองคืออาเจียน สามคือแบบมึนศีรษะสี่คือไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเนี้ยท้องเสีย
อืม
ต่างๆนานาเหล่านี้ครับเจอแน่นอน
คือกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน
กระทบอย่างรุนแรง
ใช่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 เขาเคยดูคลิปอะมีคนมารีวิวเหมือนกันบอกว่า
อ่า ครับ
ตอนแรกอะปัก
อืม
แล้วก็เนี่ยมีอาการข้างเคียงอย่างเงี้ยจนแบบไปทำงานไม่ไหว
อืม
จนเออกูไม่ปักแล้ว
เพราะว่าเขาไม่รู้โดสไงพอไม่รู้โดสปุ๊บเนี่ยปัญหาเกิดทันที
เออ ไม่อะอันนี้อันนี้คือแพทย์นะ
อ๋อนี่แพทย์ด้วยเหรอ
ใช่คือแบบบางคนอาจจะแบบว่า
อ๋อ
ร่างกายแต่ละคนมันตอบสนองกับยาไม่เหมือนกันใช่ป่ะมันอาจจะแบบเซนซิทีฟไง
ใช่ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีกรรมพันธุ์ในการตอบสนองต่อตัวของ
ใช่ไหม
จี แอล พี วัน ไม่เหมือนกัน
อ่า
คือมันมีเรื่องที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคืออะไรวะในงานวิจัยอ่ะค้นพบว่ามีอยู่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกนะครับที่ไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมน จี แอล พี วัน ที่มีการฉีดเข้าไป แปลว่าอะไร
ก็คือฉีดไปก็ไม่ได้ผลอะไรไงล่ะ
ฉีดฟรีเออเพราะมันมีตัวกลุ่มตัวอย่างจริงที่บอกว่าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักไม่ลงแต่น้ำหนักกลับเพิ่มขึ้น
<laughs> งงแป๊บเสียเงินฟรี
เพราะว่าร่างกายมันไม่มันไม่อิ่มไงมันก็กินเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผมเพราะงั้นเนี่ยตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ใช่ตัวการันตีว่าเราจะสามารถลดได้จริงเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าตัวของกรรมพันธุ์ของเรามันเป็นอย่างไร
อ่าอืมอืม อ๋อ
อ่าจุดๆนี้ครับแต่ทีเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
อืม
ตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยเวลาเราฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยบางคนสามารถลดน้ำหนักได้เร็วมาก
ทำไมอ่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าในงานวิจัยนะอันนี้คือพูดถึงงานวิจัยก่อนนะครับเขาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักที่หล่นลงไปสมมติว่าน้ำหนักคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมของการลดลงไปสมมติลงไปสิบกิโล
อืม
นะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น lean body mass
Oh my god
lean body mass ก็คือตัวของกล้ามเนื้อและก็น้ำในร่างกายของเรา
<laughs> เอาจริงๆก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะ
ใช่เพราะเรากินน้อยกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ ไง
<laughs> มันไม่น่าแปลกใจ
ใช่เรากินน้อยกว่าค่า บี เอ็ม อาร์
โอ้ my god เป็นอย่างนั้นแหละ
เออคือน้ำน้ำหนัก
<laughs> มันไม่น่าใจ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณหายไปมันคือตัวของกล้ามเนื้ออะไรเขาจะบอกว่าก็ดีสิฉันจะได้ตัวเล็กๆไม่ผู้หญิงบางคนชอบนะเว้ยคือแบบตัวเล็กตัวน้อยไงแบบเอ้ยกล้ามแบบอยากมีกล้ามฉันอยากจะตัวเล็กๆบางๆเป็นดาราอะไรเงี้ยเออซึ่งหลายคน
มันไม่ดีสิ
happy มากนะครับกับการที่ใช้ปากกาลดน้ำหนักเพราะว่าเขาตัวเล็กตัวน้อยจริง
อ่า อืม
เขาผอมจริงเขาลดน้ำหนักได้จริงอย่างเงี้ยแป๊บนึงครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผมนี่เลยครับ
อ่า
Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับแต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะในงานวิจัยค้นพบว่าหลังจากหนึ่งปีของการใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนักไปแล้ว ร่างกายไม่มีการตอบสนองอีกเลยคือคุณจะเลี้ยงไว้ได้ยาวๆแต่มันอยู่ในวงเล็บที่ว่าคุณต้องใช้มันตลอดไม่มีการถอนออก
ตลอดชีวิตงั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าในงานวิจัยมีการทำกลุ่มตัวอย่างของคนที่เลิกใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนัก พบว่าน้ำหนักตัวจะกลับมา
เด้งกว่าเดิมไหม
ในช่วงหนึ่งเอาเป็นกลุ่มตัวอย่างภาพรวมก่อน
อ่า
ภาพรวมใหญ่ๆก่อนก็คือส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักตัวที่กลับมาสองในสามของน้ำหนักตัวที่หายไปอ่ะ
ก็คือเอาจริงๆก็คือลดได้แค่นิดเดียว
ใช่แต่หลังจากหนึ่งปีไปแล้วค้นพบว่ากลุ่มตัวอย่างที่เลิกใช้ปากกาลดน้ำหนักน้ำหนักตัวดีดกลับมามากกว่าเดิม
เศร้าแป๊บ
โยโย่นั่นเอง
อื
เออไม่แปลกเพราะอะไรรู้ป่ะคือโลกฟิตเนสเนี่ยนะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าการที่เราสูญเสีย
ม
lean body mass คือสูญเสียกล้ามเนื้อใช่ป่ะ
อืม
และมีการตัดอาหารมีการลดอาหารกินอาหารน้อยกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ร่างกายจะอยู่ในโหมดของการจำศีล
อืม จำศีลหนักเลยล่ะ
จำศีลใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือมันจำศีลเนี่ยแต่เรารู้สึกสบายอยู่เรารู้สึกโอเคอยู่เนื่องจากว่าเรามีตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยนะครับหรือว่าตัวของ
อืม
จี แอล พี วัน เนี่ยช่วยกดความหิวเอาไว้
อืม
มันเลยอยู่ได้ไงแล้วน้ำหนักก็ลงไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าร่างกายก็มีการสูญเสียกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆแต่คุณไม่หิว
อืม
เนื่องจากว่าคุณไปกำหนดตัวของสมองไม่ให้มันหิว ทีเนี้ยความฮามากๆเลยคืออะไรว่าคือพอเลิกใช้ตัวของ
อืม
จี แอล พี วัน ไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งมัน rebound กลับมาแรงมาก
คือ
นั่นคือฮอร์โมนเกรลิน
ว้ายหิวยับ
คือฮอร์โมนแห่งความหิว มันเคยอดนะเนาะ แบบเฮ้ยฉันเคยอดอาหารมาก่อนและตอนนี้คือฉันไม่ได้แบบถูกขังกรงไว้ในตัวของ จี แอล พี วัน แล้วเพราะฉะนั้นเฮ้ยร่างกายของฉันมันเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
มันก็จะสั่งการให้คุณหิวและหิวแบบไม่หยุดเลย เลยมาทำให้คุณเนี่ยกลับมากินอย่างบ้าคลั่งโดยที่คุณไม่สามารถคุมสติของตัวเองได้เลย
อันเนี้ยพอฟังมาถึงตรงเนี้ยฝ้ายเริ่มแบบสงสัยสุดๆเลย
อืม
ว่าในเมื่องานวิจัยมันเป็นแบบ meta analysis เนาะ
ครับ
คือแล้วทำไมคนเขาถึงยังใช้กันในเมื่อเขารู้ว่าแบบใช้แล้วมันจะเกิดแบบว่าเอฟเฟกในการที่แบบน้ำหนักมันจะ rebound ขึ้นมา หรือว่ามีสิทธิ์โยโย่ เยอะมากๆขนาดเนี้ยคือทำไมต้องเสียเงินแพงๆเพื่อที่จะแบบมีหุ่นดีแค่แป๊บเดียวแล้วก็เสีย mass ด้วยอย่างเงี้ยเขาจะทำกันไปทำไมอ่ะ
เรื่องตลกคือมันอยู่ตรงนี้ คือไอตัวปากกาลดน้ำหนักเนี่ยมันถูกใช้กับคนที่เป็น obesity ตั้งแต่ตอนแรกที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้ว คือคนที่มี บี เอ็ม ไอ อ่ะสามสิบขึ้นไป
อื
อ่าทีเนี้ยคือแล้วมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนัก
ม
คือคนที่มี บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็นโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานหรือความดันร่วมด้วย อันนี้คือเขาจำเป็นต้องใช้เพื่อรักษาชีวิตเขาไง เพื่อร่างกายของเขายังคงอยู่ต่อไปได้แต่ทีเนี้ย
อืม แต่เราเอามาใช้เพื่อความงามไง
แต่ทีเนี้ย
ได้ไหม
คือด้วยความ <laughs> ด้วยความที่มันมันผ่านทั้ง อย. มันผ่านทั้งตัวของ เอฟ ดี เอ
เอฟ ดี เอ
มันถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ ตัวของไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็ตาม หรือว่าเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักหรือว่าความงามเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้อย่างเสรีเนื่องจากว่ามันผ่าน อย. ไงใช่ปะเขาเอามาใช้กับกลุ่มคนธรรมดาทั่วไป
อืม
ซึ่งบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้เลยนะครับ
อ้าวเอาจริงๆอ่ะสมมติว่าสมมติว่าฝ้ายรู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าเข้ายิมตอนเนี้ยรู้สึกแบบไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองเพราะว่าอ้วน
ไม่พร้อมเหรอ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนสิแล้วทีนี้แบบอยากจะลองใช้แบบปากกาเพื่อสักประมาณอ่ะสักเดือนสองเดือนเพื่อให้มันลดมาสักประมาณห้าโลหกโลให้มันรู้สึกมีความมั่นใจก่อนแล้วค่อยแบบมาออกกำลังกายอย่างเงี้ยคือได้ไหม
<laughs> อ่าอ่า ครับ ครับ เฮ้ยเอาจริงๆอะได้ แต่ว่ามันจะต้องมีคนคอยกำหนดพฤติกรรมของเราอย่างชัดเจนเช่นสมมุติว่าเราจะใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนักใช่ไหมครับแต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีการควบคุมการกินอาหารอย่างดี
อืม
คุณจะต้องเป็นคนที่มีการฝึก weight training เป็นประจำเพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าตัวของน้ำหนักตัวที่หายไปราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น lean body mass เพราะฉะนั้นการที่เรากินโปรตีนที่ถึงการที่เราเล่น weight training หรือว่าการฝึกใช้แรงต้านจะช่วยทำให้ร่างกายยังคงมี lean body mass ที่ดีอยู่
อืม
หรืออย่างน้อยช่วงใช้ปากกาลดน้ำหนักนะ lean mass อาจจะหายไปแต่ว่าเรารู้วิธีการในการที่จะทำให้ตัวของ lean mass กลับมาได้และทำให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนอันนี้คือคุณสามารถใช้ปากกาลดน้ำหนักได้อย่างคนฉลาด
ก็คือแบบใช้เพื่อให้มันมีกำลังใจในการเริ่ม่ต้นแบบ
ใช
kick start ก่อนเงี้ยอันนี้คือได้ใช่ไหม
คลิปนี้ไม่ได้บอกว่าให้คุณไม่ใช้นะครับคุณสามารถใช้ได้มันผ่าน อย.ผ่าน เอฟ ดี เอ ทุกอย่างมันถูก verify มาแล้วว่ามันดี
อืม
แต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคว่าคุณมีองค์ความรู้ในการดูแลรูปร่างแค่ไหน ถ้าคุณใช้แล้วคุณหวังพึ่งแค่ตัวของปากกาบอกเลยว่าคุณพังแน่นอน คุณดีดกลับมาแน่นอนคุณโยโย่กลับมาแน่นอนเพราะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีการที่จะรักษารูปร่างให้ดีอยู่ยังคงลีนอยู่
อืม
และมีสุขภาพที่ดีอยู่ต้องทำยังไง หวังพึ่งแต่สิ่งภายนอก
อืม
มันก็คือเข้าอีท่าเดิมเหมือนคนที่เคยใช้ตัวของยาลดน้ำหนัก อ่าว่าแบบเออก็หวังพึ่งแต่ยาและสุดท้ายคือพอร่างกายมันไม่ตอบสนองแล้ว ก็เลิกใช้พอเลิกใช้ปุ๊บร่างกายก็มีการโยโย่กลับมาแล้วทีนี้พอโยโย่มาปุ๊บเนี่ยลดในรอบที่สองคือแม่งโคตรยากต่อให้คุณกลับมาใช้ตัวของปากกาลดน้ำหนักด้วยคุณก็ลงได้ยากเพราะว่า
อืม อืม
lean body mass ของคุณมันน้อยลงไปแล้วระบบเผาผลาญของร่างกายพื้นฐานของคุณมันแย่ลงไปแล้วเพราะงั้นตัวของปากกาลดน้ำหนักทำได้เพียงแค่คุมหิวให้คุณแต่ระบบเผาผลาญของร่างกายคุณมันช้าลงแล้วเนื่องจากว่าร่างกายเข้าสู่สภาวะ
อืม
metabolic adaptation ไปแล้วคือการที่ร่างกายมันเผาผลาญช้าลงจากการที่มันสูญเสียตัวของ lean mass แล้วก็มีการอดอาหาร
เพราะเอาจริงๆอ่ะก็จากที่แบบดูโซเชียลอย่างเงี้ยเยอะๆอะนะก็รู้สึกแบบหวั่นไหวนิดๆ <laughs> เอามันก็น่าสนใจอ่ะแต่พอแบบพอรู้อย่างนี้แบบว่าต้องเสียแมสอย่างเงี้ยก็ไม่เอาดีกว่า
อืม อยากใช้อ่ะ เออ นี่อย่างหนึ่งอ่ะคือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบลองนู่นลองนี่หลายคนน่าจะรู้อยู่ว่าผมเป็นสายแบบใช้ยามาก่อนใช่ป่ะเป็นสายประกวด
เราเคยลองปากกาเหรอ
ปากกาไม่เคยลองแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะมันน่าลองที่ว่าแบบอยากรู้ว่า
อ่า
feel มันเป็นยังไง อ่าแล้วแบบเราจะจัดการกับ side effect อย่างไรแล้วเราจะสามารถที่จะแบบทำให้โปรแกรมของการออกกำลังกายของเราหรือโปรแกรมลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันยั่งยืนได้จากการที่เราใช้ปากกาเป็นตัวช่วยแต่ทีเนี้ยคือสิ่งที่ผมไม่ชอบในตัวมันคือถ้าเกิดว่าเราไม่หิวใช่ป่ะแล้วเรากินไม่ได้นั่นแปลว่าเราจะไม่มีแรงมากพอในการไปออกกำลังกายเว้ย
เออ
ซึ่งพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอเข้ายิมปุ๊บเนี่ยแม่งชีวิตแม่งพังแหละ เออคือกลายเป็นว่ามันไม่ได้
เออ
support เรื่องของการออกกำลังกายหรือการฝึกของเรา
อืม
อืมใครที่มีเป้าหมายเรื่องของ performance เรื่องของพัฒนากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยเอาจริงๆแล้วแบบ ผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยเพราะว่ามันส่งผลต่อ
อืม
performance ของเราโดยตรงจริงๆเพราะถ้าเกิดว่าคุณกินไม่ได้ก็แปลว่าคุณจะฝึกได้ไม่ดี
อืม
คุณฝึกได้ไม่ดีไม่พอคุณฟื้นตัวได้ไม่ดีด้วยเนื่องจากว่าสารอาหารไม่เพียงพอ
หนักเลยทีเนี้ย
หนักเลยทีนี้เพราะงั้นเนี่ยนะครับคือผมจะบอกอย่างนี้ว่าปากกาลดน้ำหนักเนี่ยนะครับอยากลองใช้ก็ลองดูแต่ถ้าใช้แล้วรู้สึกว่าร่างกายมัน weak ลงมันแย่ลงผมแนะนำว่าแบบก็ควรเลิกเถอะ
อย่าไปลองเลยมันแพง
อืมอีกอย่างคือราคามันแพงมากรู้หรือไม่ว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่อเมริกา ในการใช้ปากกาลดน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่
อืม เท่าไหร่หนึ่งพันดอลลาร์
ถูกต้องอ่ะดูว่าเหมือนกันคืออยู่ที่ราวๆสามหมื่นบาท
<laughs> อ่า
ต่อเดือนแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเขามีการขายในราคาเท่าไหร่แต่เชื่อ
เขาก็ต้องมีบวกเข้ามาแล้วก็ต้องมีค่าคุณหมออีกค่าคลินิกอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ แต่เท่าที่จำได้คือในหนึ่งปีเนี่ย ใช้จ่ายอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่แสน บาทจากข้อมูลจากท่านหนึ่งที่เคยไปใช้บริการตัวของปากกาลดน้ำหนักจากคุณหมอมาซึ่งถามว่า สี่แสน บาทนี้ถ้าเราไปเอาเข้ายิม ไปซื้ออาหารกินเพื่อ
เออ
พัฒนารูปร่างของเราไปจ้างเทรนเนอร์หรือทำอะไรก็ตามเข้าโปรแกรมโปรแกรมอะไรก็ตามเงี้ย
อืม อืม
มันก็ยังดีกว่าการที่เราไปซื้อตัวของปากกาลดน้ำหนักไง
อืม
แต่ว่ามันก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนละกันว่ามีความต้องการอะไร คุณจะลองใช้ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นข้อมูลเชิงเอาเอาเรียกว่าเชิงลึกเลยด้วยกันเอามาแชร์ให้ฟังว่างานวิจัยว่าไว้ยังไงไอตัวของ
อืม อืม
จี แอล พี วัน มันทำอะไรกับร่างกายของเราบ้าง แล้วเราสามารถที่จะใช้งานมันอย่างมีสติได้อย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับ เป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
อืม
แต่ทีนี้ผมเชื่อว่าพอคนดูตรงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ถ้าไม่ใช้ปากกาลดน้ำหนักแล้วฉันจะผอมได้ยังไง
โอ้ยย้อนกลับไปดูคลิปเลย มีประมาณร้อยล้านคลิปในช่อง
<laughs> ใช่ คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าสุดท้ายอะครับผม ไม่ว่าคุณจะใช้ปากกาลดน้ำหนัก ใช้ยาลดความอ้วน ใช้สเตียรอยด์หรือว่าใช้สารอะไรก็ตามครับ
อืม
มันกลับเข้าสู่ basic เหมือนเดิมคือ คุณก็ต้องออกกำลังกายเหมือนเดิม คุณก็ต้องดูแลเรื่องของอาหารเหมือนเดิม
แคล in แคล out เหมือนเดิ
cal in cal out เหมือนเดิม
ม
เพราะว่าปากกาลดน้ำหนักคืออะไร คือทำให้คุณมี cal in ที่น้อยลงทำให้คุณมี
Deficit
deficit
เออ
เป็น deficit ที่มหาศาลด้วยเออครับมันก็เลยทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้
สุดๆเออ อืม
หลักการมันมีอยู่แค่นี้คือกินยังไงให้มันเป็นค่าลบ หรือถ้าเกิดว่าคุณกินเยอะ คุณออกกำลังกายยังไงให้มันมากกว่าการกินของคุณ
อืม
หลักการมีอยู่แค่นี้ครับ แต่คนอะไปทำให้มันวุ่นวายยุ่งยาก สาเหตุหนึ่งเลยเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ชอบการออกแรง
หรือบางคนอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องแบบเวลาในการออกกำลังกายเพราะว่าอาจจะต้องทำงานเยอะ
อ่า อืม
หรือว่าอาจจะต้องใช้หุ่นเร่งด่วน
อืม
คือมันก็มีแบบหลายๆปัจจัยหลายๆแบบเนาะเออ
หลาย ๆ แบบครับ หลาย ๆแบบครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ
อืม
อันนี้คือจะเป็นแง่มุมที่เราเอามานำเสนอเนาะว่าแบบตัวของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยมันช่วยอะไร
อืม
มันมีผลอะไรกับเรา
อืม
และในระยะยาวแล้วมันส่งผลอะไรกับคุณ ซึ่งคือมันทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญช้าลง แล้วคุณอาจจะมีการโยโย่กลับมาได้นะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณมีความรู้เรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการควบคุมอาหารเป็นอย่างดีอยู่แล้ว พอคุณเลิกใช้ปากกาลดน้ำหนักปุ๊บคุณสามารถจัดการกับความหิวได้ คุณสามารถจัดการกับ lean mass ที่คุณเสียไปได้ คุณสามารถจัดการกับไลฟ์สไตล์ของคุณให้คุณยังคงรักษาความยั่งยืนในการ lean ของคุณอยู่ได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่าการใช้ปากกาลดน้ำหนัก
อืม
อืม เพราะฉะนั้น
โอเค
ฝากด้วยครับว่าจริงๆแล้วมันก็ work แหละ มันก็ผ่าน อย. แล้วก็ทุกอย่างมันก็คือโอเคหมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ
อืม
กับผู้บริโภคว่าคุณมีองค์ความรู้ในการดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหนมันก็แค่นั้นเอง วันนี้คือเสริมความรู้ไปให้เยอะมากแล้วนะ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับผมนะครับ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้พวกเราสองคนโค้ชฝ้ายแล้วก็โค้ชปูแน่น ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในพอดแคสต์หน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย